너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠
เป็นไงคะชอบไหมคะ
ลุ้นมาก
ลุ้นใช่ไหม
แต่หน้าเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> ใช่หรอ
จริงๆหาที่แก้อะหามานานมากหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าแบบ พอมาดูของหมอต้นนะก็แบบตัดสินใจเลยรู้สึกว่าคุณหมอทำได้หลายทรงดีแล้วก็แบบดูทำได้หลากหลายแบบหวานก็ได้พุ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมา
되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉.